รุ่นต่อไปค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางได้กระเป๋าหนีบได้กระเป๋าสะพาย cross body ได้ค่ะคุณพี่รหัสของเขาคือรหัส DJ ค่ะ DJ ค่ะ คุณพี่ อันนี้ทรง เป็นงานกระเป๋าหนีบได้มีสายคล้องมือให้ด้วยสายคล้องมือคุณพี่ไม่ใช้ถอดไปใช้คู่กับใบอื่นได้เป็นกระเป๋าถือกระเป๋าคลัชออกงานนะคะได้ทั้งสิ้นเลยตัวนี้ ใช้เป็นกระเป๋าถือออกงานเนาะเป็นกระเป๋าคลัช เป็นกระเป๋าสะพายมีสาย cross body ให้หรือคุณพี่ถอดสายออกทั้งหมดเลยเป็นงานกระเป๋าเครื่องสำอางก็ได้ใครที่ชอบพกเครื่องสำอางเอาไว้แต่งหน้าบนรถนะคะ ใบนี้ได้เลยใส่ได้ครบแน่นอนทั้ง รองพื้นคอนซีลเลอร์ดินสอเขียนคิ้วแป้งพับ ลิปมันลิปกลอส แปรงแต่งหน้าใส่ได้ครบถ้วนทุกอนูแน่นอนตัวนี้ค่ะงานหนังลายลิ้นจี่เล็กนะคะหนังลายลิ้นจี่เล็กทรงเขาจะเป็นงานทรงแบบนุ่มๆเนาะฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่9นิ้วครึ่งความสูงค่ะอยู่ที่6นิ้วแล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่3นิ้วเต็มค่ะสำหรับตัวนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะสายสะพายยาว cross body 1เส้นปรับระดับด้วยตัวเลื่อนค่ะเป็นลักษณะงานหน้าหนังหลังผ้าเนาะโลโก้รหัสไม่ใช่ อะไหล่และซิปอะไหล่และซิปเป็นสีทองเงาทั้งหมดค่ะคุณพี่เดี๋ยวกัญญาลองสะพายให้ดูก่อนสำหรับใบนี้นะ อุ๊ยอันนี้ราคาน่ารักด้วย 1,290 บาทเท่านั้นค่ะคุณพี่ 1290 ค่ะ 1,290 บาทรหัส DJ ค่ะสำหรับตัวนี้สะพายขึ้นมาก็น่ารักนะเป็นงานทรงเรียบๆนะคะลักษณะทรงจะเป็นฐานสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะคุณพี่ปากกระเป๋าจะเป็นซิปตรงๆยาวๆ1เส้นแบบนี้เลยเปิดไปค่ะด้านในค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ปรึบ ช่องใช้งานค่ะผ้าซับในจะเป็นงานผ้าทอสีดำนะคะเป็นงานผ้าทอสีดำ2 pocket 1ซิปพนังกลาง1ซิปล้วงหลังมีช่องใช้งานครบถ้วนทุกจุดนะคะกระเป๋าสตางค์ยาว7นิ้วครึ่งใส่ได้แบบหลวมค่ะคุณพี่หลวมนะรหัส DJ ค่ะใบนี้ข้อดีตามที่แจ้งเลยงานไม่ปั๊มแบรนด์น้ำหนักจะเบามากค่ะคุณพี่น้ำหนักเบานะสำหรับตัวนี้รหัส DJ04 ค่ะสีแทนค่ะคุณพี่ DJ04 สีแทนรุ่นนี้มี5สีพร้อมส่งค่ะ DJ28 ค่ะสีกรมค่ะคุณพี่ DJ28 นะคะสีกรมค่ะตามด้วย DJ02 ตัวนี้จะออกแดงสดเนาะแดงสดนะคะ DJ02 นะคะตามด้วย DJ01 ค่ะคุณพี่ DJ01 นะคะสีดำคลาสสิกและสีสุดท้ายคือ DJ05 ค่ะสำหรับตัวนี้ DJ05 งานสีม่วงนะคะสีม่วง DJ05